ไมค์ไร้สายตัวแรกจาก FANTECH ค่ะ ดับเบิลยู เอ็ม ซี เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง สีขาวของจริงสวยมากดีไซน์แม่งดีว่ะ ตัว ยู เอส บี สองจุดสี่ ตัวรับสัญญาณ wireless นะคะ เสียดายถ้ามันเป็น Type C มันน่าจะดีกว่านี้ แต่เข้าใจแหละในราคาพันต้นๆ อันนี้ถือว่าคุ้ม หรือว่าจะใช้งานแบบเสียบสายก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน วิธีการเปิดเครื่องก็ใหม่สำหรับกูมากๆ เพราะว่าแค่ต้องใช้มือเนี่ยนิ้วเนี่ยนิ้วเนี่ยแตะลงไป แตะค้างไว้ สาม วินะคะ ไมค์จะติดขึ้นมานะ ถ้ากดหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นการ mute ไมค์ไฟสีแดงขึ้นแบบนี้เลย รุ่นนี้ไม่มีตัดเสียงรบกวนนะคะ แต่เขามี pop filter แถมมาให้ก็คือช่วยลดเสียงลม ลดเสียงพ่นหายใจ อย่างเงี้ย ในรายละเอียดเขาบอกว่ามีระบบกันสั่น ขอ test หน่อย มันก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง ด้านล่างของไมค์นะคะ เขาจะมีรูแจ็ค สามจุดห้า กับช่อง Type C เสียบสายชาร์จ มีปุ่ม volume เอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงไมค์ และคลิปนี้ใช้ไมค์ตัวนี้ในการพากย์ค่ะ มีให้เลือกสองสีนะคะ สีขาวกับสีดำ ราคาเปิดตัวดีมาก รับประกัน สอง ปีนะคะ ทิ้งพิกัดเอาไว้ให้แล้ว